ร้อยเดียวพี่น้องโอ้ยมาเอาถือเทสสิเดกสิสิเดกคาน้ำมันเครื่องปั้นมั้นี่ <laughs> ระวังรถนะครับอย่าให้เขาเหยียบสายลายเด้อ หลางานบัตรลอยหนึ่งวันสันพี่น้อง สองทุ่มจะเธอ แม็กยิ่งอยู่เสร็จแล้วมัน ถือว่าเร็วมากเลยนะนี่วันแรกอะ ปกติเราเสียงมีหกเนาะตะกี้เนาะสมัยสองสามสามปีก่อน สี่ทุ่มยังไม่ทันแล้ว <laughs> โอ้ยพี่น้องเลย
สวยสวย
ไปถามก็ได้บักละเขาจะเอาไปใส่ แอดมินอ่านอนุมัติเข้ากลุ่มด้วยค่ะ แต่ตอนนี้พี่ใหญ่กำลังจัดการให้อยู่นะครับพี่ใหญ่โทรบอกแอดมินยัง เขาโทรบอกแอดมินให้แล้วนะครับใจเย็นๆเด้อนะครับผมใจเย็นๆเสื้อเสียงวัดสามทุ่มแล้วครับพี่อายกำลังแต่งหน้าครับพี่อายกำลังแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆเพื่อนได้สุดใหม่เด้พี่น้อง มือแรกนี่มีเพลงครูกันแล้วกันละเขากลุ่มมาเลยมาฟังเพลงคู่พ่อจ๋าลูกจ๋าเลย
เขาว่าหมองนี้มันแข็ง
เอามันยามาหนองนางนั้น
หลักว่าแล้วไปน้องใจ พอดีได้ดิ พอดีเลยพอดีเลย
เอามูเจ้าขึ้นนางขึ้นนางบ่เพื่อมูแต่แม่
เอา
โอ้ยศาสตร์แม่น้อยโพด
ไปหาให้เลยก็
ถ้าศาสตร์ปูเรียนตลกเขาก็ยัยก็นี่
เพิ่นปูไว้แล้วเพิ่นบ่นั่งเพิ่นก็ย่างออก เลยเคยนั่งอยู่บ่นกอันสิปูไว้ให้ของวางจ้า
อาอายมาถึงยังอาอายแต่งหน้าอยู่บ้านนะครับแต่งหน้าอยู่ของแอร์อยู่บ้านผมครับ น้องน่าจะออกมาช่วงสองทุ่มนะครับ
แม่กาดเงาแม่บ่ได้
ช่วงสองทุ่มเด้อกลุ่มเปิดนะครับ มือคือนอนฟังเพลงเพราะมากๆมือขึ้นบ่ครับ มีผัวบ่ว่าขอแค่มีเวลาให้อายบอกด้วยความเต็มใจ อายรับได้ที่เธอเป็นเธอ ผิดกันมือใด โทรมาได้อายพร้อมเสมอเจ็บจากเขา บอกเขาได้เด้อพร้อมเพื่อเธอ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เจ้าภาพ
วันนี้แม่ต๊อกสายไหมครับ แม่เนตอาอายว้าววันนี้พี่เนตก็มาเด้อน้องเนตพออำนาจก็มาแต่ว่าไม่ได้ขึ้นเวทีนะครับมาให้กำลังใจ ทีมงานนะครับ บ่ได้อยากเป็นที่หนึ่ง ขอเป็นที่พึ่งทางใจ ตำแหน่งอีหยังก็ได้ แค่ได้อยู่ข้างกายก็พอ น้ำตาที่ไหลจากเขา ขอเช็ดให้เจ้าได้บ่ ขอเป็นผัวพาทามก็พอ โอเคเนาะ สวัสดีแม่น้อยครับ ที่ตึงๆนะครับไอ้
คิดเอารถพอ
อลังการโชว์หรือว่าเสียงมีหกสองนะครับพี่น้องพี่น้องอย่าแบ่งแยกเด้อนะครับอย่าแบ่งแยกอันนี้ก็ซ้ำอ่าหมอลำวงลูกนะครับวงลูกที่คลอดออกมาจากเสียงมีหกนะครับซึ่งเป็นอ่าทายาทสายเลือดของระเบียบวาทศิลป์นะครับ จากการ อ่า เสียงมีหกกับ ระเบียบคลอดมานะครับเออคลอดเสียงมีหกออกมาเสียงมีหกกลับมาคลอดต่อเป็นอลังการโชว์อีกวงหนึ่งครับพี่น้องครับ เวทีอลังการมากขอบคุณมากเลยครับจะน้อยนี่เปิดไฟขึ้นนะเสียอลังการครับพี่น้อง เปิดไฟขึ้นนะเสียอลังการครับต่อ น้ำตาที่ไหลจากเขาขอเช็ดให้เจ้าได้บ่ ผู้ใดจ้างผู้ใดเฝ้าจ้างนี่โอ้ยผมบอกเลยเด้อคุ้มค่าล่ะพี่น้องเอ้ยมีการมีงานนะ มันคุ้มค่ากับหมอลำสองแสนสามสองแสนสี่สองแสนห้าในตอนนี้เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้หมอลำมีตั้งแต่สามแสนห้าหมดแล้วนะครับสามแสนห้าหมดแล้วเด้อหมอลำใส่นี่เวทีลักษณะนี้ไฟแสงสีแบบนี้อ่าศิลปินอ่ามีชื่อเสียงแบบนี้นะครับจ้างยากเราได้พี่น้องในราคาสองแสนต้นๆนะครับตอนนี้เสียงมีหกของเฮามันจะสตาร์ทที่สามสิบห้าแล้ว สามสี่สามหาแล้วนะครับเท่ากับ วงหมอลำทั่วๆไปแล้วนะครับ บัดนี้ก็ได้เหตุเอาใจเจ้าภาพผู้ที่งบบ่หลายนะครับงบบ่หลายแต่ว่าอยากได้หมอลำมู อ่ารถบัสสามสี่คันคือกันครับพี่น้องครับ แดนเซอร์ก็เต็มห้านคือกันนะครับตาม รับรองว่าคุ้มค่าครับคุ้มค่าบ่น่าเกลียด คุ้มค่าบ่น่าเกลียดพี่น้องจ้างโรเดอร์ส่งสคริปต์เพจหมอลำอลังการโชว์ค่ะแมนครับน้องธิดามาถึงยังน้องธิดายังไม่ถึงครับน่าจะช่วงสองทุ่มนะครับสวัสดีครับผม น่าจะช่วงสองทุ่มเพื่อนอาจจะมาหอดครับ แม่ยังแอบเสียดายเลยลูกเปิดฤดูกาลอลังการโชว์วันนี้ วันนี้แอบเสียดายโอ้ครับเสียงมีหกมาครับพรุ่งนี้แม่จะไปดูทั้งสองวง โอ้ขอบคุณมากครับแหมอยากไปดูโชว์ใหม่อีลาโอ้พี่น้องเดี๋ยวขอ spoil โชว์ลูกสาวปีนี้ก่อนโชว์ลูกสาวฤดูกาลปีที่หกเด้อ เป็นโชว์รูปแบบที่แม่ๆยังไม่เคยเห็นน้องทำแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าพ่ออยากให้ลูกได้โชว์ความสามารถ ให้แฟนๆได้ดูแบบหลากหลายนะครับก็เลยจัดสรรบอกผู้เบียว่าให้ทำโชว์อะไรก็ได้ที่แปลกจากที่แฟนๆเคยเห็นอาอาย เคยจะใส่สุดงามๆขึ้นมายืนสวยๆร้องเพลงแต่บัดนี้ก็สิได้เปลี่ยนลุคใหม่รูปแบบใหม่อีกแบบหนึ่งครับในการโชว์นำเสนอโชว์ของน้องนะครับพี่น้องรอติดตามโหลดบอกเลยว่าพี่น้องสิฮ้องว่าว้าว ว้าวเอแต่ว่านกบ่ให้หลุดครับนกไม่ให้หลุดนะครับอยากให้พี่น้องได้เบิ่งมือเปิดวงทีเดียววันที่สามตุลาคม บอกได้เลยว่า พี่น้องตาค้าง นะแต่ว่าตอนนี้ลูกสิร้องเพลงถือไปกับบ้านในลูก บ่มีหยังดอกแม่ ได้อยู่ดอก ให้มันเห็นเข้ามาบอดนู่นน่ะ แม่พับสีขาวของข้างในเด้อล่ะ ขอบมันน่ะ อยู่ในใจเสมอทั้งสองวงโอ้ยขอบคุณครับโอ้ยได้ยินจังสี่ก็อุ่นอกอุ่นใจพี่น้องครับตอนนี้แม่แม่กำลังทยอยมาปูเสือแล้วนะครับ
ก็เอาไปอาบ
โอ้บันจีดก็มีหมอลำมานี่บันจีดก็มีหมอลำใหญ่แล้วเด้อบันนี้พี่น้องปูแก้วมีหมอลำใหญ่อีกวงหนึ่งแล้วนะครับ
หาข้าวเหนียวมากินกับหมกกบ ที่ไปแล้วป่ะที่เขาไปในบ้านดู
แม็กแม็ก ให้เพิ่นปิดไปก่อนนั่นล่ะเพราะว่าเฮาบ้านในมีแนวมา คนหลอดเข่าหลอดออกแหม เห็นบ่นั่นแม็กแต่เทินให้คือบ่ตีเนี่ยมันสวด นั่นแหม อีน้อยๆก็สุดแหม ปิดไปเลย สิเหือจังเหือเขื่อนปิดไปก่อน คนสิรอดออกรอดเข่าความหมายน่ะ อืม
ถ้าอยู่บอกแล้ว
มันขึ้นได้ไปเบิ่งอ่ะพี่แต๋วป่ะแม่ มันขึ้นจืนครับแต่ละตัวใหญ่ครับ
แม่เบิ่งสถานการณ์เราไปเมื่อนั้นเราบ้าน เออเขาไปเมื่อนั้นเขาแหละอันว่าเห็นแล้ว
โลกแห่งคืนยากมันขึ้นตกแห้งครับ ที่บ้านเฮานั่นตกแห้งครับโชคดีพี่แต๋วตกกลางเว้น
เมื่อนี้ เอาไปให้
เออกะให้พี่รัฐกับพี่ร่มไปปักตะไคร้เท่าไหร่ครับมันตก
ให้แม่พักสักคำสั่น
อย่าลืมอย่า เออเออเออไดโลแท้ละพี่รัฐกับพี่ร่มเนี่ยละ โลแฟนพันธุ์แท้เนาะฤดูกาลหนึ่งใครดูบ่อยที่สุดแล้วเออ ติดต่องานโดยบอสนุครับศูนย์ เก้า หก เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า ห้า ศูนย์ หก ห้าเอาหาขวมเงยจะเป็นต้มกูครับซะบ่แมนตัวละพี่น้อง <laughs> คนละเบอร์กับเสียงพี่หก ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก บอสนุหน้าแร่นะครับ อ้าพี่น้องครับมันบ่แม่นหมอลำสองแสนแล้วแบบนี้ง่ายป่ะนี่ ซ้ำหมอลำ สามแสนเหมือนตอนนี้หัน เมืองเคียงเสียงเพื่อนบ้านคุณ ตู้แขวนอเมเจอร์สองสี่หกแปดสิบสิบสองตู้ป้าดพี่น้องอัดแน่นสิบสองตู้เลย อันนี้ตู้อเมเจอร์นี่ตู้แขวนของของ ของวอเทคโอ้ยมาแมนโอ้ยตู้แขวนอเมเจอร์ ตู้เบสวอเทคสนอกผมบอกผิด กดลิงก์นะครับแม่ๆนะครับเข้ากลุ่มนะครับราบรื่นปลอดภัยขอบคุณครับพี่เอ็ม งามแล้วงามแล้วพี่น้องงามแล้วนะฮะเข้ามานี่สวยแล้วสวยแล้วมีฟอร์ข้างหน้าด้วยนะครับ บ่ต้องห่วงเลยมื่อนี้ กับความอลังการของ โชว์น้องๆนะครับ หมอลำหมอลำไม่แต่ว่าบ่แม่นหมอลำหน่อยเด้อพี่น้อง เป็นหมอลำที่อยู่ในเกณฑ์ที่ กลางๆนะครับแต่ยังไม่เป็นหมอลำหน่อย ต้องต้องใช้คำว่ากลางๆครับเพราะว่า เบิ่งจากนางลานเวทีต่างๆแล้วคือแบบสุดยอดมากเลยนะฮะ อ่า เยินเยิน เยิน เราจะแจ้งใครได้ใครครับผู้ผู้ใคร